สวัสดีค่ะ Laili shop นะคะ ชุดนำเข้าจากอินโดนะคะ ราคาชุดละ 380 บาทนะคะ อันนี้เป็นคอกลมนะคะ มีซิปนะคะ คอกลมมีซิป ความยาวชุดอยู่ที่ 45 นิ้วนะคะ หน้าอกอยู่ที่ 44-46 นิ้วนะคะ ลักษณะชุดเป็นเหมือนย้วยนะคะ มีสีให้เลือกนะคะ เดี๋ยวลิจะนำเสนอสีให้ดูนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชทแอดไลน์ 0826451301 นะคะ สีให้เลือกนะคะ มีสีส้มและสีน้ำเงินนะคะ คอเป็นมีซิปนะคะ ด้านหลังมีโบผูกนะคะ ความยาวของชุดอยู่ที่ 45 นิ้ว หน้าอกอยู่ที่ 44-46 นิ้วนะคะ สีส้ม สีน้ำเงินนะคะ ชมพูเข้มแล้วก็สีเขียวนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชทแอดไลน์นะคะ เขียวใบไม้นะคะ สวยทุกสีเลยนะคะ ราคาชุดละ 380 บาทนะคะ ชอบสีไหนนะคะ ทักแชทแอดไลน์ 0826451301 นะคะ ราคาชุดละ 380 บาทนะคะ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laili shop นะคะ 10 โมงเช้าถึง 11 โมงนะคะ ชุดนอนอินโดหรือว่าชุดลำลองก็ได้นะคะ สามารถใส่อยู่บ้านนะคะ เนื้อผ้าไม่ร้อนนะคะ เป็นลักษณะคอวีนะคะ มีกระดุม 2 เม็ด แขนสั้นนะคะ เนื้อผ้าใส่สบายนะคะ นำเข้าจากอินโดนะคะ ความยาวของชุดนะคะอยู่ที่ 43 นิ้วนะคะ หน้าอกอยู่ที่ 48-50 นิ้วนะคะ มีสีให้เลือกนะคะ มีสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีชมพูนะคะ ใครสนใจนะคะ แอดไลน์ 0826451301 นะคะ มีสีให้เลือกนะคะ อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ สีเหลืองนะคะ คอวีนะคะ มีกระดุม 3 เม็ดนะคะ แขนสั้น แล้วก็สีเขียว สนใจนะคะ ราคาชุดละ 380 บาทนะคะ นำเข้าจากประเทศอินโดนะคะ สีชมพูออกม่วงๆนะคะ แล้วก็สีส้มนะคะ เนื้อผ้าใส่สบายนะคะ นำเข้าจากประเทศอินโดนะคะ แขนสั้นนะคะ คอวี กระดุม 3 เม็ดนะคะ ความยาวชุดอยู่ที่ 45 นิ้วนะคะ หน้าอกอยู่ที่ 48-50 นิ้วนะคะ ราคาชุดละ 380 บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ แอดไลน์ 0826451301 นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Video dia kena terbalik.